สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 27 ข้อ 13 ถึง 26 นะครับผมอยากจะอ่านตั้งแต่ข้อ 21 เป็นต้นไปผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าคำพูดท่ามกลางวิกฤตท่านอาจารย์เปาโลเนี่ยนะครับตอนนั่งเรือมาท่านรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ดีจะเกิดขึ้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้หนุนน้ำใจท่านได้บอกท่านและท่านเตือนเนี่ยนะครับพวกที่เป็นนายร้อยก็ไม่ฟังท่านเนื่องจากว่าเขาเชื่อฟังกัปตันมากกว่าก็ต้องยอมรับโดยทั่วไปแหละครับว่าส่วนใหญ่คนก็จะเชื่อกัปตันมากกว่าเพราะว่าอาจารย์เปาโลเป็นนักเทศใช่ไหมครับแต่ยังไงก็ตามในจุดนี้ท่านอาจารย์เปาโลก็ได้พูดหนุนน้ำใจท่ามกลางวิกฤตเมื่อเหตุการณ์เป็นจริงตามที่ท่านได้กล่าวนะครับเรามาดูด้วยกันข้อ 21 บอกว่าครั้นเขาได้อดอาหารมานานแล้วเปาโลจึงยืนอยู่ในหมู่พวกเขากล่าวว่าดูก่อนท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายควรฟังข้าพเจ้าและไม่ควรออกจากเกาะครีตเลยจะได้พ้นจากอันตรายและไม่เสียสิ่งของบัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลายให้ทำใจดีๆด้วยว่าในพวกท่านจะไม่มีผู้ใดเสียชีวิตจะเสียแต่เรือเท่านั้นเพราะว่าเมื่อคืนนี้เองทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้าของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติได้มายืนอยู่ใกล้ข้าพเจ้าทูตนั้นกล่าวว่าเปาโลเอ๋ยอย่ากลัวเลยเจ้าจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่าส่วนคนทั้งปวงที่อยู่ในเรือกับเจ้านั้นดูเถิดพระเจ้าทรงโปรดให้เขารอดตายเพราะอำนวยตามคำของเจ้าดูก่อนท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นจงทำใจดีๆไว้เพราะข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าว่าการจะเป็นเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงกล่าวแก่ข้าพเจ้านั้นแต่ว่าเราจะต้องเกยเกาะแห่งหนึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวในท่ามกลางวิกฤตของเรือที่กำลังจะแตกนะครับท่านได้กล่าวหนุนน้ำใจคนเหล่านี้และสิ่งที่ท่านกล่าวมีอยู่3เรื่องด้วยกันอันที่1คือคำเตือนสติท่านต้องเตือนสติอันที่2คำหนุนน้ำใจและอันที่3คำพูดให้เตรียมพร้อมคำเตือนสติซึ่งท่านได้กล่าวไว้แล้วในข้อที่11นะฮะและในข้อตอนนี้บอกว่าท่านทั้งหลายควรจะฟังข้าพเจ้าทำไมอาจารย์เปาโลต้องพูดแบบนี้ครับเพื่อจะเตือนสติเขาว่านี่แหละเพราะว่าการไม่ฟังนั้นส่งผลยังไงซึ่งมันจะไปในประการที่2ไม่ใช่ดูถูกเหยียดหยามหรือต่อว่าแต่ท่านอาจารย์เปาโลกำลังเตือนสติเขาบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาจากพระเจ้าและสิ่งต่อไปก็จะมาจากพระเจ้าเช่นเดียวกันในข้อ2ก็คือคำหนุนน้ำใจครับสิ่งที่มาจากพระเจ้าในตอนนี้ก็คือพระเจ้าบอกว่าทำใจดีๆไว้จะไม่มีใครเสียชีวิตเพราะกลางคืนนี้เองทูตของพระเป็นเจ้ามาพูดกับข้าพเจ้านั่นแหละครับคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนน้ำใจว่าสิ่งที่พระเจ้าทำเนี่ยก็คือทูตของพระเจ้ามาพูดกับท่านแต่นั่นเองการที่คนอื่นไม่ยอมรับท่านในข้อ11ที่ยอมไม่ฟังสิ่งที่ท่านเตือนตอนนี้ต้องฟังและต้องฟังหนักขึ้นครับเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ทูตสวรรค์มาพูดกับท่านและตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนในเรือรวมทั้งกัปตันก็จะฟังท่านแล้วขอบคุณพระเจ้าครับนายร้อยก็ยอมฟังท่านละมันเกิดจากอะไรครับ เพราะท่านทำตามคำของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าดูเถิดพระเจ้าทรงโปรดให้รอดตาย เพราะอำนวยตามคำของเจ้า ท่านอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่า เพราะคำวิงวอนที่ท่านมี และพระเจ้าจะทรงรับรองคำวิงวอนของท่าน ท่านหนุนน้ำใจคนเหล่านั้นว่าเรารอดตายแน่นอน เพราะพระเจ้าสัญญาเช่นนั้น อันที่3ครับก็คือคำพูดให้เตรียมพร้อม ท่านไม่ใช่แค่พูดเตือนสติหรือหนุนน้ำใจ แต่พูดคำว่าให้เตรียมพร้อมครับบอกว่าทำใจดีๆไว้ เพราะเหตุการณ์จะต้องเป็นอย่างนี้ แต่เรือจะต้องเกยเกาะแห่งหนึ่งคำว่าเกยเกาะแห่งหนึ่งหมายความว่าเรือต้องแตกแน่ ดังนั้นเองท่านจึงบอกให้รู้ว่าสิ่งที่อันตรายจะต้องเกิดขึ้น แต่ไม่ถึงกับเสียชีวิต ขอบคุณพระเจ้าครับ ดังนั้นเองคำพูดท่ามกลางวิกฤตของเราเหมือนกัน อย่าพูดคำที่หวานจนไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร แต่ขณะเดียวกันอย่าพูดความจริงโดยไร้คำหนุนน้ำใจ เพราะลูกของพระเจ้า พระคำพระเจ้าให้เราหนุนน้ำใจคนอยู่เสมอ และเมื่อเราหนุนน้ำใจ เราต้องพูดถึงท่าทีและการเผชิญกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะเราไม่ใช่เพียงแต่แค่พูดให้คนมีกำลังใจ แต่ต้องพูดให้คนสามารถจะต่อสู้กับปัญหาได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างให้กับเราครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ